สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับช่างต้อมบาดาลนะคะ วันนี้เรามาดึงปั๊มให้กับลูกค้า ดึงเสร็จแล้ว หกสิบ เมตร สิบห้า ท่อน มอเตอร์ลงกาว เสีย เปลี่ยนใหม่ ตอนนี้เราก็จะมาเช็คดูใบพัดนะคะ เพราะว่าเช็ควาล์วข้างบนมันหัก ต้องดูว่าใบพัดมันเป็นสภาพไหนมั่ง อันนี้เป็นมอเตอร์สองแรงนะคะ ไฟสามเฟส สามเฟส สามร้อยแปดสิบบ่อันนี้ดูเฟืองยังสวยอยู่เลย โอ้เสียดายดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาถอดใบพัดดูกันนะ โอ้โหนี่น้ำอ่ะ เอาน้ำใส่ไหมล่ะเรามาทดสอบน้ำกันเลยนะคะ ใบพัดเราถอดได้แล้วนะคะ อันนี้เราลงเสร็จแล้ว ทดสอบน้ำเปลี่ยนมอเตอร์ ใบพัดมีอาการสึกไปสองใบ
ต้นยิ่งไม่ตัดเอาไว้
แพร่ระบาดอย่างเร็วเลยนะเนี่ยเวลามันออกดอก
ผักขมบ่เนี่ย
น้ำออกเต็มท่อ
ผักอะไร มันออกดอกโอ้โหแพร่กระจายเลย
ครึ่ง นิ้วเลย โอ้ เย็นมาก
บ่อนี้แสดงว่าน้ำไม่ค่อยมากเท่าไหร่หรือมาก
ก็ได้ดีอยู่นะคะ
สี่ห้าคิว
โอ้ย
ก็ประมาณนั้นแหละครับเพราะว่าปั๊มได้แค่ห้าคิวครับปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มดูดลึกดันไกลครับ
ประมาณนี้แหละค่ะ อืม
ประมาณสี่ถึงห้าคิว
เพราะว่าเวลามิเตอร์มันขึ้นประมาณสี่ห้าคิวทุกตัวเลย
ครับครับ
ค่ะ
ทุกบ่อเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นปั๊มหกใบครับ
มันไม่ใช่ปั๊มใบพัดน้ำเยอะ ดูด อุ้ย ดันไปเป็นกี่ร้อยเมตรนู่นน่ะ
แปดสิบเมตร
โอ้ นั่นน่ะ
หกไม่ใช่หกสิบบวกบวกสามสิบเก้าสิบเมตร
โอ้ นั่นน่ะ เกือบร้อยเมตรน่ะ
ไม่แล้วลงไปข้างล่างอีกแหละ
ใช่ เป็นร้อยอ่ะ
ร้อยร้อยกว่าเมตร
ค่ะ เป็นร้อยอะค่ะ ลงไปอีกหกสิบเมตรอ่ะ <laughs> ถือว่าดีอยู่ค่ะ
ร้อยห้าสิบเมตร
อืมจะมันสูงไปหน่อย
ระวังครอบไอ้นั่นครอบไม่ได้
ครับเดี๋ยวจะเอาลงไปอีกนิดนึงมันสูงครับอันนี้มันต่ำไม่มันสูง ลงมันจะเสมอกัน
ประมาณนี้นะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามผลงานนะคะ
เออไอ้นั่นมันเป็นปิดท่อมันใช่ไหม
เดี๋ยวมาอยู่ครับ
สามารถโทรสอบถามได้นะค
ปิดปิดไปเลย
ครับปิดก่อน
ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ